สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมโค้ชเทพครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยครับวันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นอาจารย์ผมเองจะมาแนะนำทริคดีๆเทคนิคดีๆนะครับในการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผมสุวโรจน์เลขาเฉลิมพัฒน์ครับชื่อเล่นว่าแก้วครับก็ดูแลนักกีฬาทีมชาติทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งเทพด้วยครับ
ครับ วันนี้เราจะฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำทริคดีๆนะครับแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับไปชมกันเลยครับ ครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับท่าแรกนะครับเราจะฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่โดยรวมนะครับชื่อท่าว่า dumbbell shoulder press นะครับไปฝึกยังไงงั้นไปดูเลยครับ
ใช้ดัมเบลนะครับ
ท่าเตรียมสำคัญนะครับแล้วก็ใช้หัวเข่าเทคขึ้นครับ
ครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยลงครับค่อยๆลงนะครับแล้วก็ขึ้นครับค่อยๆลงนะครับเราก็จะได้หัวไหล่นะครับรวมนะครับด้านบนนะครับขึ้นลงนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเล่นกี่ครั้งนะครับหรือเราจะเล่นกี่ rep นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราดูว่านักกีฬาเรา มีแรงหรือระดับไหนนะครับเราก็จะดูวิธีการเล่นนะครับขึ้นลงช้าๆนะครับขึ้นลงช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ control กล้ามเนื้อไหล่นะครับให้ดีๆนะครับขึ้นลงออกแรงหายใจออกนะครับผ่อนแรงหายใจเข้านะครับพร้อมที่นักกีฬานะออกกำลังกายหรือพร้อมวิธีการเล่นแต่ละครั้งนะครับกล้ามเนื้อต้องให้พร้อมนะครับขึ้นลงช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆ control กล้ามเนื้อให้ได้นะครับกล้ามเนื้อส่วนที่เราเล่นมันก็ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ครับผมสำหรับท่าต่อไปนะครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับ ชื่อท่าว่าก็คือ side lateral raise นะครับสิ่งที่ออกแรงก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับฝึกยังไงนั้นเรามาดูกันครับ
ดูท่าฝึกนะครับ ยกดัมเบลทั้งสองข้างขึ้นนะครับด้านข้างนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนกล้ามเนื้อด้านข้างที่ทำงานได้มากขึ้นนะครับก็ยกได้เลยครับ ค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆยกขึ้นค่อยๆลงนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนด้านข้างที่เราทำงานได้เต็มที่นะครับเราจะมองเห็นเลยนะครับว่ากล้ามเนื้อส่วนด้านข้างที่ทำงานได้เต็มที่นะครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับแต่ละเซตแต่ละครั้งที่ยกขึ้นไปนะครับอย่าเอาตัวช่วยหรืออย่าพยุงนะครับแล้วก็ให้กล้ามเนื้อด้านข้างที่ทำงานได้เต็มที่นะครับน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็คือถ้าคนที่ ต้องการให้กล้ามเนื้อ ไหล่ด้านข้างดีขึ้นนะครับก็ให้เพิ่มน้ำหนักมากขึ้นนะครับก็ลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับผมเรามาต่อกันในท่าต่อไปเลยนะครับสำหรับฝึกหัวไหล่นะครับเมื่อกี้เราฝึกหัวไหล่ด้านข้างไปนะครับต่อไปเป็นหัวไหล่ด้านหน้านะครับชื่อท่าว่า front raise นะครับโดยใช้ดัมเบลนะครับเราจะฝึกที่เป็น one arm front raise นะครับโดยฝึกทีละข้างนะครับฝึกยังไงนั้นมาดูกันครับ
แล้วยกขึ้นด้านหน้านะครับยกขึ้นด้านหน้าแขนตรงออกไปนะครับแขนให้ตรงออกไปยกสลับกันนะครับยกสลับกันนะครับ เวลายกขึ้นเราจะมองเห็นกล้ามเนื้อส่วนด้านหน้านะครับทำงานได้มากขึ้นนะครับเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับให้มันเข้ากับด้านข้างนะครับแล้วก็จะได้มีมัดกล้ามที่แข็งแรงแล้วก็ทำให้ดูกล้ามเราส่วนไหล่นี้นะครับจะได้โตแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ
สำคัญนะครับออกแรงหายใจออกนะครับออกแรงยกขึ้นหายใจออกนะครับ หายใจเข้า
เซตก็เช่นเดียวกันนะครับขึ้นลงนะครับช้าๆไม่ต้องรีบนะครับให้กล้ามเนื้อส่วนด้านหน้าเราทำงานได้เต็ม ที่แล้วก็มากขึ้นนะครับ
ครับผมเรามาต่อกันในท่าต่อไปเลยนะครับสำหรับการฝึกหัวไหล่ด้านหลังนะครับไหล่เรานี่จะมีมิตินะครับที่ดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับหัวไหล่ด้านหลังนี้ด้วยครับอย่าละเลยนะครับเราจะฝึกยังไงนั้นมาดูกันครับ
ท่าฝึกนะครับท่าฝึกก้มลงครับนักกีฬาก้มลงครับแล้วก็ยกขึ้นด้านข้างนะครับยกแขนขึ้นด้านข้างทั้งสองด้านนะครับเราก็จะได้มองเห็นนะครับไหล่ด้านข้างนะครับที่นูนขึ้นมาทำให้หัวไหล่ด้านหลังนะครับแข็งแรงมากขึ้นนะครับยกนะครับแต่ละครั้งนะครับขึ้นลงนะครับออกแรงหายใจออกนะครับผ่อนแรงหายใจเข้านะครับขึ้นลงช้าๆนะครับขึ้นลงช้าๆ control หรือบังคับกล้ามเนื้อไหล่ด้านหลังให้ทำงานได้มากขึ้นนะครับ
ครับผมสำหรับท่าสุดท้ายในการฝึกไหล่ในวันนี้นะครับ ขาดไม่ได้นะครับคือกล้ามเนื้อหัวไหล่โดยรวมเหมือนกันนะครับแต่ในอีกมุมนึงนะครับชื่อท่าว่า up right row นะครับจะฝึกยังไงนั้นเรามาชมกันครับ
แล้วมาดูท่าฝึกนะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้คือใช้ EZ bar นะอาจารย์ใช่ครับ
ครับ
จับค่อนข้างกว้าง
ครับ แล้วยกขึ้นนะครับยกขึ้นก็คือลักษณะยกขึ้นก็คือให้ศอกนี้สูงนะครับศอกนี้สูงขึ้นไปนะครับกล้ามเนื้อส่วนที่ได้คือกล้ามเนื้อรวมไหล่นะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ได้บ่าด้านบนด้วยนะครับทำให้กล้ามเนื้อส่วนด้านบนแข็งแรงแล้วก็ไหล่ก็แข็งแรงนะครับทุกครั้งที่เล่นนะครับฝึก ในลักษณะก็คือขึ้นลงช้าๆนะครับออกแรงหายใจออกนะครับผ่อนแรงหายใจเข้านะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนที่เราเล่นเนี่ยทำงานได้มากขึ้นนะครับลงช้าๆนะครับลงช้าๆแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงช้าๆนะครับ กล้ามเนื้อที่ได้คือบ่าเห็นไหมครับเราก็จะเห็นกล้ามเนื้อบ่าที่แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ไหล่ด้านข้างแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ
ครับสัปดาห์นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Workout นะครับติดตามชมกันใหม่สัปดาห์หน้า